สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่าน ก็ยังอยู่ที่ราชาแห่งไม้ใบไม้มงคล สีใบสวยมีความหลากหลายนะคะ วันนี้จากคำถามที่เพื่อนๆถามทิ้งเอาไว้นะคะว่า ต้นเงินเงินเงินกับเศรษฐีใหม่มีจุดแตกต่างกันตรงไหน วันนี้เราก็มาดูกันนะคะ ระหว่าง จุดแตกต่างระหว่างเงินเงินเงินกับเศรษฐีใหม่ นะคะ ดู คนละทีก็จะมีความคล้ายคลึงกัน นะคะ วันนี้มาดูกันและก็จะสอนมือใหม่ในการที่จะปลูกขยายพันธุ์ต้นเศรษฐีใหม่อโกนิมาด้วยนะคะ มาดูเงินเงินเงินกันก่อนนะคะ ตัวนี้เราเรียกว่าเงินเงินเงินนะคะ เงินเงินเงินเป็นอโกนิมาที่เป็นทรงพุ่มเตี้ยๆเล็กๆไม่ใหญ่มากนะคะ พุ่มเตี้ยตัวนี้จะเป็นไซส์ เล็กๆมินิ หากแยกกอนะคะ ต้นเขาจะเล็กสามารถนำไปตกแต่งโต๊ะทำงานได้เลยนะคะ เพราะว่าเป็นต้นไม้ที่ไม่ใหญ่มากก็เหมาะกับที่จะตั้งโต๊ะทำงานสำหรับเงินเงินเงินนะคะ พื้นใบของเขาตัวนี้ พื้นใบเงินเงินเงิน มีสีเขียวเข้มนะคะ และจะมีสีเงิน ประกายเงินคือเงินพาดทับผ่าน นะคะ พาดทับไปบนสีเขียวจนเหลือสีเขียวแค่ตรงร่องกลางนะคะ นี่คือเงินเงินเงินลักษณะนี้ สีเงินเต็มพื้นใบ เหลือเฉพาะตรงร่องกลางใบนะคะ ก็คือสีเขียวของพื้นใบนั่นเอง ส่วน ก้านของเขาตัวนี้ก้านใบมีสีขาว ขาวจั๊วะ ขาวบริสุทธิ์นะคะ ขาวจริงๆ อันนี้คือเงินเงินเงินนะคะใครที่ชอบต้นไม้มงคลที่ไม่ใหญ่มากแนะนำต้นนี้เลยนะคะ อ่า ทีนี้มาดูเศรษฐีใหม่กันบ้างนะคะ เศรษฐีใหม่อันนี้ก็คือตัดมาที่จะขยายพันธุ์นั่นแหละนะคะ ไม่ได้เอากระถางมาเพราะว่าอยู่ที่บ้าน เศรษฐีใหม่ก้านของเขา ก้านใบจะไม่ขาวจั๊วะนะคะ ก้านใบของเขาเศรษฐีใหม่จะออกเหลืองนวลๆนะคะ ก้านใบออกเหลืองนวลๆทรงเขาจะใหญ่กว่าเงินเงินนะคะ มาดูที่ใบกันบ้าง ตัวนี้เศรษฐีใหม่ เศรษฐีใหม่พื้นใบเขียวเหมือนกัน พื้นใบสีเขียวเข้ม นะคะ ทีนี้สีเงินจะพาดทับเต็มทั้งใบ เหลือขอบใบ สีเขียวเข้มแค่นั้นเองนะคะ สีของพื้นใบที่สีเขียวเข้มจะไปอยู่ตรงขอบใบ อ่า ส่วนสีเงิน เต็มทั้งใบเลยนะคะ เหลือแค่ขอบใบ อันนี้คือเศรษฐีใหม่ ร่องกลางใบของเขาก็จะมีสีเหลืองนวลๆ เหมือนกับก้านใบนะคะ ทรงใบเขาจะยาวรีนะคะ ทรงใบแบบนี้คือเศรษฐีใหม่ ใบจะใหญ่นะคะ ใหญ่ยาวรี ตรงส่วนโคนใบ กลางใบ ปลายใบ จะมีลักษณะเท่าๆกันนะคะ อ่า อันนี้คือเศรษฐีใหม่นะคะ แบบนี้เลยนะคะเพื่อนๆ นี่แหละเศรษฐีใหม่ ของใครมีก็คือตัวนี้เลยนะคะ เศรษฐีใหม่ ส่วนเงินเงินเงินก็คือตัวโน้น ทีนี้มาดูวิธีการขยายพันธุ์กันบ้างนะคะ ตัวนี้ก็คือที่ตัดมานะคะ จากต้นแม่ตัดจากต้นแม่มา จะเห็นว่าตัวนี้เขาก็จะมีตุ่มตานะคะ อันนี้ อ่า เราก็สามารถทำได้หลายลักษณะด้วยกัน อย่างตัวนี้นะคะ อันนี้เป็นที่ตัดมาครั้งก่อน เป็นเศรษฐีใหม่ นำตัดแล้วนำมาแช่ลงในน้ำ ชำน้ำเอาไว้นะคะ ตัวนี้ สี่สิบ วันที่ชำน้ำเอาไว้ รากก็เกิดมาได้อย่างสวยงาม อ่า ก็จะทาปูนนะคะ อ่า ตรงที่รอยตัดทาปูนแดงเพื่อฆ่าเชื้อ เสร็จแล้วนำลงไปแช่ในน้ำนะคะ อ่า แบบนี้รากออกขนาดนี้เราก็สามารถนำไปปลูกได้แล้วนะคะ อันนี้คือชำน้ำ นี่คือการชำน้ำนะคะ เศรษฐีใหม่ ทีนี้มาดูการชำในวัสดุปลูกนะคะ อันนี้เราจะใช้เป็นมะพร้าวสับเล็กกับขุยมะพร้าวที่จะชำต้นเศรษฐีใหม่ลงไปนะคะ ก็จะนำมะพร้าวสับใส่ลงไปนะคะ อ่า เสร็จแล้วเราก็จะชำ อันนี้คือกิ่งของเศรษฐีใหม่นะคะ ปลูกปักลงไป เป็นการขยายพันธุ์นะคะ อันนี้ปลูกลงไปเลย ใช้มะพร้าวสับกับขุยมะพร้าวนะคะ มะพร้าวสับขุยมะพร้าวให้แช่ล้างสารแทนนินออกไปก่อนอย่างน้อยต้องสามคืนขึ้นไปนะคะ อันนี้แช่ไว้สิบกว่าวันแล้ว แล้วค่อยนำมาใช้ในการปลูกในการขยายพันธุ์ต้นไม้ อ่า เสร็จแล้วรดน้ำให้ชุ่มนะคะ รดน้ำให้ชุ่มๆเลยตัวนี้ เมื่อรดน้ำชุ่มแบบนี้นะคะ จะทิ้งเอาไว้อีกประมาณสัก ยี่สิบ นาทีนะคะ เพื่อให้วัสดุดูดน้ำให้มีความชุ่มฉ่ำนะคะ อิ่มน้ำแล้วเราค่อยนำไปใส่ถุงอบนะคะ อันนี้เราจะนำไปอบกันนะคะ เมื่อครบ สิบถึงยี่สิบ นาทีแล้วก็ให้หาถุงพลาสติกแบบนี้มา เพื่อที่จะนำ ต้นไม้ทั้งสามต้นนี้ใส่ลงไปในถุงเพื่ออบอบเพื่อ ควบคุมระดับความชื้นลด อาการที่ต้นไม้จะคายน้ำนะคะ ทำให้รากเร่งรากเกิดเร็วขึ้นนะคะ เชื้อโรคก็จะไม่รบกวน ตัวนี้ก็ใส่ในถุงพลาสติกแบบนี้ไว้นะคะ อบเอาไว้ เสร็จแล้วปิดปากถุงเอาไว้นะคะ มัดปิดปากถุงเอาไว้ ครบสี่สิบวันนะคะ ค่อยมาเปิดปากถุงก็คือมัดเอาไว้แบบนี้นะคะ อ่า ครบ สี่สิบ วันค่อยมาเปิดถุงก็จะเขียนวันที่เอาไว้ วันนี้ อ่า วันที่ สิบเอ็ด สิบเอ็ด เดือนสิบ นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ มาอัปเดตดูกันนะคะ ว่าจะ มีรากประมาณไหน นี่คือการควบแน่น อบควบแน่นเอาไว้ รากเขาจะเกิดเร็วนะคะ เชื้อโรคไม่รบกวน ตัวนี้ก็เป็นวิธีอีกหนึ่งวิธีนะคะ ในการขยายพันธุ์อโกนิมา นะคะ เพื่อนๆก็ลองทำดู อโกนิมาทุกชนิด ขยายพันธุ์แบบนี้ได้นะคะ ส่วนเศรษฐีใหม่นะคะ ที่เราชำน้ำเอาไว้เมื่อรากออกขนาดนี้แล้วก็ต้องมาเปลี่ยนดินให้เขาเปลี่ยนกระถางให้เขานะคะ โดยดินที่จะใช้เปลี่ยนตัวนี้ก็จะมีมะพร้าวสับขุยมะพร้าวนะคะ มีใบก้ามปูหมักและก็จะมีดินร่วนนะคะ ดินร่วนหนึ่งส่วน มะพร้าวสับใบก้ามปูขุยมะพร้าวอีกหนึ่งส่วนนะคะ และก็จะมีมูลไส้เดือนนะคะ ใส่ลงไปใครมีน้อยใส่น้อยใครมีเยอะก็ใส่ลงไปพอประมาณนะคะ มูลไส้เดือนประมาณหนึ่งส่วนสี่นะคะ ก็ใส่ลงไปคลุกเคล้ากันเพื่อที่จะ เปลี่ยน เปลี่ยนกระถางให้เขานะคะ ตัวนี้ ก็จะอโกนิมาชอบ ความโปร่งนะคะ ดินที่มีความโปร่งความ ร่วนซุย ดินสามารถระบายน้ำได้ดีมีอินทรีย์วัตถุนะคะ ก็ใช้มูลไส้เดือนใช้ใบก้ามปูหมัก อันนี้มีมะพร้าวสับขุยมะพร้าวนะคะ อ่าเนี่ยลักษณะดินปลูกอโกลนีมาตัวนี้คือดีมากๆนะคะมีความโปร่งเสร็จแล้วมีธาตุอาหารเขาก็จะเจริญเติบโตได้ดีนะคะมีมูลไส้เดือนซึ่งจะเพิ่มธาตุอาหารให้เขา อ่าก็เปลี่ยนกระถางหลังจากที่เราชำน้ำเอาไว้นะคะ อ่าอันนี้ก็ใส่ลงไป อ่าก็จะได้เศรษฐีใหม่นะคะที่ ลงกระถางเรียบร้อยหลังจากชำน้ำเอาไว้นะคะตัวนี้ชำเอาไว้ประมาณสี่สิบวันนะคะ วางไว้ตรงที่ร่มๆ แสงแค่ลำไรนะคะเวลาเราชำน้ำ อ่าคือลักษณะดินปลูกได้แล้วนะคะอันนี้ก็คือเศรษฐีใหม่อ่าหลังจากนี้ก็ รดน้ำ นำไปวางไว้ตรงที่แสง รำไรนะคะแสงสาดส่องเช้าเดียวบ่ายเดียวเขาโดนได้นะคะรดน้ำก็ตัวนี้รดน้ำถ้าช่วงอากาศชื้นๆก็รดน้ำวันเว้นวันได้ถ้า โดยปกติรดน้ำวันละครั้งช่วงเช้าก็ได้เหมือนกันนะคะอโกลนีมาก็ดูที่ความชื้นของวัสดุปลูกที่กระถางนะคะถ้ามีความชื้นอยู่ก็ไม่ต้องไปรดเขานะคะ อ่าปลูกเสร็จแล้วทีนี้น้ำที่จะลดนะคะก็ถ้าเพื่อนๆมีเครื่องดื่มชูกำลังเป็นยี่ห้อไหนก็ได้นะคะ ใส่ในแก้วแบบนี้หยดลงไปประมาณสักสองหยดนะคะเพิ่มวิตามินให้กับต้นไม้ตัวนี้ไม้จะฟื้นตัวเร็วนะคะก็ใส่ไปประมาณ หนึ่งถึงสอง หยด ลดลงไปแบบนี้นะคะ ต้นไม้ก็จะได้วิตามินด้วยต้นไม้ฟื้นตัวเร็วด้วย อ่าเวลาเราลดนะคะก็ ลดลงไปแบบนี้ อ่า เรียบร้อยนะคะวันนี้ เอาละค่ะวันนี้ก็ได้รู้ถึงความแตกต่างระหว่างต้นเงินเงินเงินนะคะกับเศรษฐีใหม่จุดที่แตกต่างและก็ได้มาชมการขยายพันธุ์นะคะต้นเศรษฐีใหม่ทั้งการชำน้ำและการอบแบบควบแน่นนะคะสำหรับวันนี้ก็คงเป็นประโยชน์นะคะคงจะลาไปก่อนเพียงเท่านี้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ